เอาละครับก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พี่จะมาแจก ID ผลสั่นสะเทือนตื่นนะครับ ผลนี้เลยนะ ของหนวดขาวนะครับ ทุกคนผลนี้บึ้มเป็นไงโคตรเท่นะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับ ขอเพียงแค่กดติดตามช่อง YouTube ของพี่นะครับ แล้วก็กดไลค์ให้ถึง 100 ไลค์นะครับ เอาละครับทุกคนนี่ก็จะเป็น ID ที่พี่จะแจกนะครับ จะเป็นผลหนวดขาวหรือว่าผลสั่นสะเทือนตื่นนั่นเองนะครับนี่ใช้ดู เป็นไงฮะ skill ตื่นนะครับ แบบนี้นะ นี่แบบนี้เลยนะทุกคนนี่โคตรจะเท่นะครับบอกให้นี่มีสึนามิด้วยนะ ก็ถ้าเกิดใครอยากได้นะครับ กติกาเหมือนเดิมครับง่ายๆ เพียงแค่กดไลค์กดติดตามช่องพี่นะครับใน YouTube เนาะแล้วก็คอมเมนต์นะครับว่าเรานะครับชื่ออะไรแล้วก็กดติดตามพี่หรือยังนะครับ ง่ายๆสั้นๆแค่นี้เองนะครับสำหรับกติกานะทุกคนนี่ อุ้ยบิเซนโตด้วยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ID นะครับมี item อะไรบ้างนะครับ ก็อันดับแรกนะครับมีเงินอยู่ 50 ล้านนะครับ ทุกคนนี่เงินเขียวนะครับ แล้วก็เงินม่วงนะครับมีอยู่ 149,000 บาทนะครับถือว่าเยอะมากๆนะทุกคนนะเอาไปปั้นต่อเอาไป re stat อะไรได้หมดเลยนะครับนี่นะครับ status ตอนนี้เป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่านี่นะครับเราสามารถรีฟรีได้อีก 2 ครั้งนะครับเห็นไหมเลือกสายที่เราชอบที่เราต้องการได้เลยนะครับนี่ 2 ครั้งเลยเนาะเดี๋ยวเรามาดู item กันนะครับในกระเป๋าเนาะนี่มาที่ดาบนะครับก็จะมีเป็นเคียวนะครับนี่เคียวนี้นะครับเป็นเคียวฮัลโลนะครับแล้วก็ดาบทั่วไปนะครับไม่มีอะไรมากนะครับดาบเนี่ยจะมียามะกับทูชินะแล้วนะครับอันนี้นี่ก็ไปทำ quest ทำดาบคู่กันต่อได้เลยนะทุกคนแล้วก็ปืนนะครับจะมีกีตาร์บุ๊กด้วยนะครับนี่ผ้าคลุมคาตาคุรินะครับมาในส่วนของผลปีศาจนะครับทุกคนผลปีศาจพี่บอกเลยว่ารหัสนี้ผลปีศาจเยอะสุดๆเลยนะฮะนี่ครับอันดับแรกเลยมีผลเวนอมนะครับผลพิษผล gravity อันนี้ผลปุ่มเนื้อของกุมะนะครับผล spider ผล love ผลสั่นผลแมกมาผลแสงผล dark ก็มีนะครับเนี่ยผลน้ำแข็งผลยางผล barrier นะครับโอ้โหผล revive ก็มีครับผลไฟเนี่ยผลเยอะมากเนี่ย แล้วมาดูนะครับวัตถุดิบนะครับนี่ dark fragment 2นะครับเห็นไหมเนี่ย fragment สีแดงนะครับกระจก item เยอะจัดเลยนะครับทุกคน ID นี้นะครับบอกเลยว่าเอาไปเล่นกันได้แบบจุกๆกันเลยนะ ID นี้คุ้มๆนะทุกคนบอกเลยว่าคุ้มจัดๆนะครับถ้าใครได้ไปเนาะ แล้วมีหมัด God Human ด้วยนะนี่ mastery เต็ม600เลยนะทุกคน เนี่ยเล่นกันได้แบบ ชิวๆอ่ะ แค่มีหมัด God นี่ก็ไม่เหนื่อยแล้วนะแบบไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเยอะเลยอ่ะเนี่ยดูดิ โอ้โหแรง นี่อ่ะโอ้โหหมัด God Human นะครับ นี่บิเซนโตบิเซนโตบิเซนโต โบ เป็นรหัสที่เท่มากพี่โคตรชอบเลยไอ้ผลสั่นสะเทือนเนี่ย รู้สึกว่าจะ PVP โกงด้วยนะเนี่ยมันทำให้คนกระเด็นไง บึ้มเนี่ยอย่างโกง อันนี้แม่งเท่จัดอย่างกันในหนังในอนิเมะ เป็นการดูดศัตรูเข้ามานะแล้วก็ทุบนะครับหัวแตกอ่ะ เหมือนเดิมเลยนะครับกติกานะครับเพียงแค่กดติดตามและกดไลค์พี่นะครับแล้วก็คอมเมนต์ว่าชื่ออะไรแล้วก็ติดตามแล้วหรือยังนะครับเดี๋ยวพี่จะประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะครับและพี่ขอย้ำอีกทีนะครับถ้าเกิดผู้โชคดีนะครับถ้าไม่สามารถทักเพจพี่ได้นะครับแนะนำว่าให้เข้า Discord ของช่องเรานะครับคือพี่ทิ้งไว้ให้แล้วนะครับ Discord ของ MEMART นะครับก็เข้าไปพูดคุยในนั้นได้นะครับหรือว่าไปติดต่อรับรางวัลก็ได้เช่นกันนะทุกคนแบบใครอยากเล่นด้วยกันอยากให้พี่พาทำผลตื่นอะไรเงี้ยก็มีน้องๆอย่างนั้นคอยช่วยทำนะครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยเนาะเดี๋ยววันนี้พี่ก็ต้องลาน้องๆทุกคนไปก่อนแล้วนะครับเป็นแค่แบบมารีวิวสั้นๆนะครับว่า ID นี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามกันด้วยล่ะเดี๋ยวไม่ได้รหัสไม่รู้ด้วยนะ